ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน sakjeuk มาแล้วพี่น้องเอ๋ย หนึ่งซับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
สบายดีพี่น้องโอ้ยรอดท่าลิฟต์ สบายดีน้องมุก สบายดีเด้จะได้สบายดี ลืมแหละ จะได้สบายดีจังสิ น้องจอมเฮ็ดเป็นบ่ จอมเป็นบ่ อ้าว ลืมแหละ อันนี้ซื้อยัง ซื้อยัง บ่จื้อแหละ จอมอันนี้ซื้อยัง ซื้อยัง อืมพี่น้อง ลืมกันแล้ว กินนมบ่ กินนมบ่ กินขนมบ่
ยื่นกินให้ก็ได้ทำเต็ม ได้ไว้ โอ้จะตก โอ้ยโอ้ยเจ็บมือบังคับกันกับแบบนี้
กินนมบ่ ตายบุญหลอดสิได้เป็นอันเด้อพี่น้องทาลิปแดงอะ ไผทาลิปให้น้อง อืม ไผทาลิปให้น้อง บ่ อ้าว เอา
ใจดู
เอา เอานี่เขาเจ้ามาคอยแก้ให้ แก้ให้ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ ขอบใจก่อน ขอบใจก่อน เอาอย่าฝันนี้ป้าน้องแม่น้องสิให้นะ
บ้าบ้าบ้า
โอ้ อะ อย่างสิ นี่ บุญรอด บุญรอด นี่ อืม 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 อยู่ขึ้นมาเนี่ย เนี่ย อ่ะเอาไหมลูก เอาไว้ เอาน้องจอม มาเอาน้องเอ้ มุกมาเอาน้องไหมมุกน้องอีให้นะ จอมมาเอาน้องไหม อะ อะไรวะเนี่ย เอาไหมลูกเอาไหม
ยันนี่
เออ
ลูกมาเอาน้องไว้ลูกไว้ เอาไว้ เอาลั่นไว้
เอา ใจเย็นใจเย็น
เอาก็รีบไปใส่
อย่าไปอย่าไปเธออย่าตกอย่าตก
มักนี่ซื่อๆ ตัว
ขนมมี มันมีอันนี้ใส่ บริตัวเอาใส่แหละเอาอันนี้ใส่เอาอันนี้ของน้องนี่เฮ็ดมุนๆจังซี่แล้วเอาอันนี้เข้าใส่จังซี่ แซ่บ แซ่บนี่
ไปน้องเลย
อืม ขนมมีอันนี้น่ะขนมสั่งหน่อยเอาให้น้องนะ ของน้องนะ
เดี๋ยว เอาไป
เอาเอา
เอาไหมน้องบุหรี่ เอาลูก เลย
จับเอา จับให้น้องในน้องนะอาย
แม่มากินอันนี้เอง
เอาน้องนะอายจับให้น้องนะ คนมีในอันนั้นเด้มันนึกสิเอาให้
ตัดตัดตัด ไว้ โดน
โอ้น้องมุก น้องมุกกับน้องจ้อมนี่ต้อง ทำความสะอาดเฮือนไหนเนาะ อ่าบ่โน่นสิไปใส่เฮ็ดล้อแท้ ฮะ อย่าไปเทื่อเมียนั่นให้ เมียนั่นให้บ่นึกเอาให้
เห็ดมุนมุนเอา
บ่นึกเอาให้
ซุปรถกับ
ไปสูบรถ
เอามาเที่ยว
ขึ้นไปขึ้นไป
เอาแบบนี้ดู
สมาธิเที่ยวเศร้า ไปเที่ยว
เอา ไปกับบานโน่นน่ะ
ไปเที่ยวกันเลยจำ จำจะไปป่าเห่ากับลูกเห่า
บ้า
โอ้บานโน่นสิขี่รถยังไปหาสาวน่ะ
เอา
อืม
ลูกเราก็ไปไปตามรถกัน
เจ้าขี่ไปใช้ตีนรถยังหัว
หัวดำ
ฮะ
เดี๋ยวยังสอน เอาเอาเอาบ่ และลูกบ่มักเอา
อ่าโถปากแดงจะเดี๋ยวบุญรอดกินข้าวนะแม่ลูก ลูกกินข้าวแล้วไปเอาของกินนะแม่นกมา กินแล้ว กินกับหยัง กินกับมังหุ่ง แม่นกซีนก็กินบ่
จับรถรถเหี่ยว
ไป เอาไว้ไปใส่ไป เอาไว้ไปเอาไปเถอะ มา มาไว้ เออเด็กน้อยไปเอาของกิน บุญรอดบ่ไปกินข้าวนะแม่นี่ลูก กินข้าว ข้าว
ขี่เบิ่งขี่เป็นบ่ลองดู ระวังโทรศัพท์เฮีย
ป้าโถแต่งตัวอีไปหยัง
ไม่หิว
ไปเที่ยวแล้ว
เบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดูแต่งหน้าหน่อย
สลีเลี้ยวแล้ว
โอ้พี่น้อง
อืม
เที่ยวเช้าทางไหน
ดูเนี่ย ไม่รู้ของเงินเด้อ
เอาเงินแน่ เอาจากกิบ
เอาเอาสามแสนไปอันนี้เป็น
ลืมลืมทาง
ปัดดีๆ
แยกกันขี่รถทิพย์ออกไป
อืม
ไปลูกไปเอาห้วยละกันน่ะ ไปอันลัดเอาอยู่หันเด้อแม่นกเอาเด็กน้อยไปเอา
ไปป่ะ
อ้าวโหไปแล้ว
เอาห้วยได้ลูกเด้อ
น้องนกเอา ของกินมาสู่ เอ้อน้องนก เพิ่นมื้อนี้เพิ่นได้กินลาบซีนะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นได้กินลาบซีน
นอนเลยกัดนอน
นอน
นอนยืมรถเนาะ
ฮะ
ยืมรถอ่ะ
ไปไหม
มันนึงกลับมา
ไปไหม
เอารถไปไป เขาต้องมีขนม นี่
ขี่มึงดู
สักเราหัวเขาเป็น อ๋อแต่ว่าเงินอันนี้เงินซื้อมา อ๋อใช่ก็คือมาบัตรได้ อ๋อได้ได้ แค่นี้ก็ได้เนาะ เออมันนอนเด้อ
เอาของกินไปแหละ
นี่เอาไปแหละ อ่ะ อันนี้ให้แม่ไอ้นกเอาให้เราเงินสาลี่แฮเขาไปไล่เอาก่อนยังพันเลยไปไล่แค่ ไปไล่เอาเราจ้างมาปันกันเนาะ
โอ้สิไปเที่ยวสาวพี่น้อง บ่มักสาวตึกละ บ่มักสาวตึกละ ฮะ ฮะ
อืม ไปตับรถก่อน รถย่างมันละ
โอ้หัวเขียวไปเขียวไปตื่นสูบตื้มสูบตื้ม บ่สูบตื้มบ่ฮอดแหละ
ว้าว
บ่สูบตื้มบ่ฮอดเขียวไปซะนะ ขี่ไปไป กินลาบแหละ ลาบดิ เออกินแกงสิ
กินแกง ชิ้นควายนี่เอื่อยนกแกงอ่ะ
อืม
มันเป็นชิ้นหมูชิ้นควาย
สดแกงใส่ยังมีแฮง สติ๊กนี่จ้อยไปเฮ็ดหยังมา
ใจมันลูกกินนมเนี่ย
โอ้มันเศร้าเลยเด้กินนมนะ
ไม่ได้ปะตูจักเฮือเนี่ย
แซ่บบ่สินควายมื้อนี้ แซ่บบ่
เชฟ เอ้ยอินกเฮ็ดเชฟ
เอ้ยนกเฮ็ดแซ่บ
เขานำแม่เด้อแม่ติ๊กเด้อ กินข้าวนำแม่ติ๊กเด้อ
อันนี้ของผู้เฒ่า
นี่เอามาด้วยให้เขา
โอ้แม่เฒ่ามี
ล้างได้โอ้ มันเอาบ่วงกันละ อ้าวมันค่าอย่างนะ จับไว้ ล้าง
นะได้กินลาบแล้วพี่น้อง มักบ่ลาบควาย มักบ่
ไปให้เขาจันนิดนึงเนาะ นี่ทั้งแพทกินน้ำเด้อกินน้ำกัน กินแล้วเด้อลูก แล้ว อยู่นี่มีเขาบอก
เข้าอยู่หุ่น
อยู่เฮือนเราบ่มีเขาบ่ได้มีเขา
<laughs> บ่จื้ออ้าย บ่จื้อ น้องมุกบ่จื้อผู้ใดนี่ ซื้อยัง ซื้อยัง เด้พ่อเฒ่ากินเด้ กินข้าว ลาบซีนพ่อเฒ่า
อืมอันนั้นก็ยังนี่ ยันเขาจีโบแบงเรากินแดงนะ สองอันเลย กินสองอันเลย
กินแล้วบอกแล้วเมียนะยันมากิน คือกันคือกัน
กินนี้ก็ได้อันนี้ต้นงาม อันนั้นให้เงินกินเขา เฮ้ กินแล้วเราเอานี่ไว้หุ่นเด้อเงินขวาลุ่มเด้อ มาอีกินเด้อ มาให้เขาเกลือนอก แต่ขี้ยานมาเต็ม
เป็นยังกับอะไรลงล่าง กวาดเบิ่งเบิ่ง เป็นยังกับอะไรลงล่างไป แม่ ไป เจ้าจะเอาไปทงกูเลยลืมไปเลยไป จับได้ ไปทง
สำหรับคลิปนี้ก็ ภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ อ่าได้กิน ข้าวกินน้ำ กินลาบกินก้อยอ่า โอ้สองสาวเลยพี่น้อง นี่แม่เฒ่าแพทก็ลงมาแล้ว เนาะ เดี๋ยวเขาจะให้เขาเจ้ากินข้าวกินน้ำ มีของมาแจกเพิ่นพี่น้อง เบา กี่แก้วว่าเพิ่นอยากได้กาแฟ เนาะเป็นจะได้กะ เดี๋ยวสิมาให้กำลังพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะขอขอบคุญขอบคุณเนาะ อ่าท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการเนาะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห่งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกล คันบ่ไปเดินทางบ่ฮ้อมเห็นโลกกว้าง เปิดประสบการณ์ใหม่ ผจญภัยในดินแดนล้านช้าง สัมผัส วิถีชีวิต วัฒนธรรม และธรรมชาติที่สวยงาม ทั่วทุกภาคของประเทศลาว และพบปะผู้คนที่มีหลากหลายอารยธรรม และวัฒนธรรมที่เก่าแก่ของชนชาติลาว
ลมหายใจในยามเช้าสูดกลิ่นหอมงาเดินข้างไอสบายใจใจเธอสงบ แสงแดดเย็นๆให้เรา
ท่องเที่ยวเมืองลาวแบบสบายใจ ไปกับไกด์ทักษิณ
น้ำตกรินไหลเบาๆลง
สนใจติดต่อ ได้ตาม คิว อาร์ Code ทั้ง WhatsApp ไลน์ ไอ ดี และเบอร์โทรศัพท์ แปด ห้า หก สอง ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด สอง เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง ไกด์คุณภาพและผู้มีประสบการณ์หลายกว่า สิบ ปี
ไปหลวงพระบางกัน ไปหลวงพระบางไป เก็บภาพความทรงจำกับเวลาที่มี